สวัสดีครับ สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเทคนิคการวางเป้าและเทคนิคการยิงระยะประชิดนะครับ เทคนิคง่ายๆเลยนะครับ เห็นเป้าสีขาวนี้ไหมครับ ก่อนที่เราจะขึ้น scope หรือยิงศัตรูนะครับ ให้เราลากเป้าไปที่ศัตรูก่อนนะครับ ลากเป้าให้ตรงกับศัตรูตลอดนะครับ เสมอนะ หลังจากนั้นเราขึ้น scope แล้วยิงนะครับ สังเกตไหมครับว่าผมจะลากเป้าตรงกับศัตรูตลอดนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดเป้านะครับ เวลาที่เรายิงศัตรูนะครับ มันจะไม่เพี้ยนนะ พยายามฝึกลากเป้าไปตรงส่วนหัวของศัตรูนะครับผม เพราะว่าการที่เรายิงส่วนหัวเนี่ย มันอาจจะทำให้เราชนะได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาฝึกการโยกสโคปให้ตรงกับเป้าหมายที่เราต้องการนะครับ วิธีการฝึกก็คือ กดยิงค้างไว้แล้วก็ลากเป้าไปที่ส่วนหัวของศัตรูนะครับ ฝึกให้เร็วขึ้นทุกครั้งนะครับ วิธีการนี้จะมีประโยชน์มากเวลาที่เราโดนศัตรูโถมนะครับ หรือว่าโดนศัตรูวิ่งเข้ามาหลายๆตัวพร้อมกันนะครับ มาถึงการฝึกอีกอย่างหนึ่งของพี่ก็คือการฝึกยิงเป้าเคลื่อนที่นั่นเองนะครับผม การฝึกยิงเป้าเคลื่อนที่มีข้อดีไงก็คือเวลาศัตรูวิ่งเนี่ยเราจะสามารถยิงได้นิ่งขึ้นนะครับผม พยายามขึ้นสโคปให้ตรงกับศัตรูเสมอนะครับ ถ้าเล็งที่หัวได้จะดีมาก เพราะว่าศัตรูจะน็อกได้เร็วขึ้นนะ โอเคครับ ต่อไปเรามาพูดถึงการยิงศัตรูในระยะประชิดนะครับผม เทคนิคง่ายๆของพี่ก็คือการโยกครับ สเต็ปแรกคือโยกซ้ายโยกขวาครับ สเต็ปต่อมาคือวางเป้าให้นิ่งครับ ให้ตรงกับหัวของศัตรูครับ ต่อมาครับเรากดยิง แต่เราพยายามเป้าของเราพยายามให้นิ่งอยู่กับศัตรูตลอดนะครับ ให้นิ่งอยู่กับหัวศัตรูตลอดนะครับ ตัวเราโยกแต่ว่าเป้าให้นิ่งอยู่กับหัวของศัตรูนะครับ จะทำให้เขาน็อกง่ายขึ้นนะครับ โอเคครับ การฝึกในห้องซ้อม ถ้าเราฝึกจนชำนาญแล้ว ต่อมาพี่แนะนำให้น้องๆไปฝึกที่แมตช์ ที ดี เอ็ม ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปลงแรงกันต่อนะ
Team match, let's go.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาฝึกที่แมตช์ ที ดี เอ็ม นะครับผม เพื่อความชัวร์ว่าเราพร้อมแล้วที่จะไปลงแรงนะ โอ้โห โหวิ่ง จังหวะนี้จะเห็นได้ว่าพี่วางเป้าไว้ที่หัวศัตรูก่อนนะครับ ก่อนที่พี่จะลั่นไกลออกไปนะครับ ทำให้โดนหัวศัตรูถึงสองเม็ดด้วยกันนะ เลย
For the first time!
โอเค ตายสอง พยายามเน้นที่หัวนะครับ ยิงเราเน้นที่หัวนะ โอเค โดนหัวไปน่าจะสองเม็ดเมื่อกี้ เปลี่ยนมุมก่อน ขวาเข้า โอ้ย สองตัว จังหวะนี้เราจะเห็นได้ว่ามีศัตรูมากกว่าสองตัวนะครับ เราจึงใช้สเต็ปในการโยกยิงนะครับ ทำให้ศัตรูยิงไม่โดนเรานะ โอเค สวย เรายิงแม่นกว่านะครับ เมื่อกี้แต่ยิงไม่ค่อยโดนหัวเท่าไหร่ แต่เรายิงถูกจุดกว่านะ พยายามฝึกยิงหัวบ่อยๆนะครับ เวลาที่เราโดนระยะประชิดเนี่ย พยายามเล็งไว้ที่หัวนะ แนะนำให้เล่นสามเกมก่อนที่จะลงแรงนะครับ หัวแตก มาดูว่าพี่จะยิงหัวไปทั้งหมดกี่ตัวนะครับ เกมนี้เราเน้นหัวนะครับ ยิงหัวอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย ขวามา โอ้ยยิงไม่โดน <laughs> เฮ้ย เออ เข้ามาดิ พี่สวนก็คือต้องยิงหัวครับ เออ ถ้าเรายิงหัวโอกาสชนะก็จะสูงแบบนี้นะครับ หัวแตก แตกหนึ่ง จะเห็นได้ว่าพี่ยิงตัวแรกเสร็จ แล้วพี่หันสโคปไปยิงตัวที่สองทันทีเลยนะครับ เป็นเหตุผลที่พี่ให้ฝึกการยิงเป้านะ
Blue team is unstoppable!
โอ้โห มาคู่เลย <laughs> โอ้โห จังหวะนี้จะเห็นได้ว่าพี่โดนโถมสองตัวนะครับ พี่จึงเลือกยิงตัวแรกก่อน แล้วก็พลิกสโคปไปยิงตัวหลังต่อนะ
The blue team is unstoppable!
หัวแตกหนึ่ง แตกอีกหนึ่ง เฮ้ย ปืนกระสุนหมด หัวแตกสาม เจ็บมาก หัวแตกสี่ โอ้โห อะไรเนี่ย เยอะแยะไปหมด
Team is unstoppable!
สวย ยี่สิบสองคิวแล้วฮะ แตกอีกหนึ่ง อือหือ เมื่อกี้เรายิงไม่โดนหัวนะครับ ถ้ายิงโดนหัวเขาน่าจะพลาดเหมือนกันนะ
Spree for the blue team!
ยี่สิบสามคิวแล้วครับตอนนี้ อุ้ย โอ้โห เกือบ ตัวสุดท้าย สวย ยี่สิบห้าคิว โอเค ถ้าใครชอบเทคนิคดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย